อ่ะ ไม่รอช้าครับฝนหยุดตกก็ลุยต่อเลย ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามา ติดตาม ภารกิจ ช่างชัยกับเหลาน้อยครับ โอ้ ฝนหยุดตกก็เอาต่อเลยครับ โอ้หมื่นมาอีกแล้ว หมื่นมาอีกแล้วช่าง
พ่อยังว่ามันสิมาอีกอยู่
ก็กำลังหาฉากอยู่ครับนี่
พ่อว่าสิมาอีกอยู่พ่อว่า เราว่าแต่มื้อเช้าแล้วเอาเอาปานนี้ฝนมาอีกแท้เด้อเราว่าแม่นความเราว่าอีหลี
หาฉากอยู่ว่า วันนี้จะได้ใส่ไอ้อะไรนี่เขาเรียกอะไรฮะระแนงบอก
ตรงตรง
ตรง ไอ้ปลานว่ะ <laughs> พูดไทยไม่ถูกพูดเขมรก็ได้
ตรงตรง
เนาะ
ครับ
พูดไทยไม่ถูกพูดเขมรก็ได้ อืม ปลาน เปลน
ภาษาช่างก็จะเรียกตรง
<laughs> อืม เออ แล้วภาษานั่นดิ ฮะ
หึ
ภาษาไทยดิ
ภาษาไทย
นั่นแหละ
ภาษาไทยเขาเรียกอะไรล่ะผมก็ไม่รู้นะ
อืม เออ
อืม ตัวซอยเหรอ
ตัวซอยนั่นแหละ
อืม ตัวซอย ผู้เฒ่าบ้านเขาเอิ้นตรง ตรง
ไอภาษาเขมรเขาเรียกอะไรนะระนูด <laughs> ใช่ไหมใหญ่
อืมบ่ฮู้
เขาเรียกระนูดเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย
ถามได้บ่ฮู้ตัวตรงตัวข้าวตัวขางตัวคือบ่ฮู้
อืม เขาเรียกระนูดยาย นี่ก็ หากำลัง หาฉากครับ นี่แหละที่คนไม่เข้าใจบอกว่างานก่อสร้างทำไมถึงแบบ ไม่ไม่ไม่ค่อยไปได้เร็วเนาะ เพราะงานแต่ละงานนี่หาฉากแต่ละครั้งนี่มันไม่มันไม่ง่ายอย่างที่เราคิดนะครับ คือ
ถ้าเอาแบบลวกๆได้อยู่แล้ว
ใช่มันถ้าเอาแบบเป๊ะๆนี่วัดแล้ววัดอีกครับ มันต้องแบบ ให้เป๊ะ คือจะแบ่งยังไงให้มันลงตัว จะห่างกันประมาณสักกี่มิลกี่เซน นี่ ลงตัวไหมนะพอดีไหม
ตัวลง
เออ เป๊ะเลยใช่ไหม
เราตัวลง
อันนี้ก็กำลังหาฉากก็พอเราหาฉากได้แล้ว เพราะเพราะไอ้ฝั่งนี้ก็ขีดเหมือนกันใช่ไหมขีดขีดเชื่อมขีดเชื่อมเลย
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่า
ได้เลยเพราะเพราะเราหาข้างหลังได้แล้วเนาะ
ครับแล้วก็ขีดก็ต้องวัดดึงตึงๆวัด
อ่า วัดดึง
มา
นี่ครับ เดี๋ยวทีนี้ ช่างเชื่อมคนเดียว ก็ไม่เป็นไรครับเชื่อม เชื่อมทางหัวเสร็จ ก็มาไปเชื่อมทางท้าย
ช่างเชื่อมต้องฉลาดต้องหาผู้ช่วยอีกคนหนึ่ง คือเชื่อมเหล็กล็อกหัวไว้เลยไง
ก็ก็ก็เชื่อมล็อกหัวแล้วก็ไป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 ดึงข้างหลังหาเอา
ใช่ เดี๋ยวก็ยกขึ้นเดี๋ยวผมก็เชื่อมล็อกหัวล็อกหัวไว้นั่นเราก็ยกขึ้น
อ่า นั่นแหละ อืม ไม่เป็นไรอยู่กับช่างเหลางานเดินแน่
เดินทั้งวัน
เดินทั้งวันน่ะ <laughs> อยู่กับช่างเหลานี่ได้เดินแน่เดินทั้งวันน่ะเดินขึ้นเดินลงน่ะ อ่ะ นี่ทางนี้ก็ มันต้องบากไหม
ไม่ต้องครับชนเลยครับ
ไม่ไม่เนี่ยไอ้เหล็กสีเหล็กเนี่ยสีเนี่ยลึกเนี่ย
มันก็เหล็กสีเท่ากันก็ชนเท่ากัน
ชนเลยวะ
ใช่ เอาแล้วเราตัวนี้ลงก่อน ตรงนี้เราได้แล้วเอาลงก่อน
กอง มันใส่นี่
เอ้ยผม
กองไง
ไม่ต้องลงจะลงทำไมไว้งั้นแหละ
เอาไว้ไม่ได้ไม่ได้
อะ
ไม่เอาลงไม่ได้ ก็จะขีดฝั่งนี้ผมลืม
มันแหล่ๆอยู่ขึ้นมาอีกบ่
เออข้าง
เอาลงก่อนเลยเอา
ข้างหลังกับเพื่อน
ขีด
เออ
เอาแขวนไว้อยู่นั่นแหละแต่กระบัวนั่นแหละ
มันจะมันจะร่วงมันจะร่วงมันจะเวลาเราขึ้นเหล็กใหญ่มันจะร่วง อันตรายครับ
เขาโกรธ
เอาพิงไว้งั้นเลยแล้ว พิงให้มันเสมอไหมว่าอย่าให้มันเอียงตัว
ตายบ่
เพราะว่า
ตั้งแขนโดนกับ
ว่ายังไง
โอ้ย
ฝนที่ตกมันสิร่วง ไอ้ไม่จิกก็ใส่ระวังหัน
นั่น
เดี๋ยวน้อง
อันขีดแต่เจ้าของอยู่นะถามหาคนอื่นอยู่ โอ้ฝนมาอีกแล้วเมฆ ตกน้องตะเคียนแห้งๆเด้อ
ตกแต่แท้ละเพราะว่ามัน
เออมันตกไปมันก็
มันแหล่ไปหมด
ครับ ให้มันตกน้องตะเคียนหลายๆสิได้น้ำสิได้อัน
ได้ที่เขาได้มีเขากิน
ได้มีข้าวกิน เทวดานี่เนาะจักเอาเมฆแต่ไปใส่เบิด
มองทวงกับทวงแห้ง
วังทวงประคนใช่นี่ตกหนักโอ้ยเป็น น้ำเขาพอดีเลย
หมาตัวนี้แหละ แค่ขนาดตาก่อนมันกินทุกวันมันยัง ว่าให้บายเลย เดี๋ยวนี้ให้บายแน่แล้ว ว่างหันนั่นฉีดวัคซีน
คือมันสำคัญที่การหาฉากครับถ้าเราหาฉากได้ทีนี้เราก็ไอ้ที่แปะๆไว้งี้นี่ เราก็เจียออกเลยก็ได้แต่เราให้แบบเสามันไม่โยกแต่มันก็ไม่โยกแล้วแหละครับ หาฉากได้แล้วทีนี้ก็ เชื่อม เชื่อมฝั่งใดฝั่งหนึ่งไว้ แล้วก็ ไป แล้วก็ไปเชื่อมอีก ข้างอีกอีกฝั่งหนึ่ง ก็ เสร็จเรียบร้อย เราจะมาติดตามจน เสร็จนะครับว่าจะเป็นในรูปแบบลักษณะไหน จะเป็นช่างมือหนึ่งหรือเปล่า
หรือจะเป็นช่างหวยถ้วยเหรอ นะหรือจะเป็นช่างหวยถ้วยเราต้องติดตามนะครับ เดี๋ยวก็จะหาว่ามาจากโอ้มาไกลแท้ช่างหวยถ้วย
เลยอ่ะ
ใช่ใช่หรอกเราเนาะ เดี๋ยวช่างหาอะไรหวยถ้วยแท้มาไกลเราเนาะ
เออ คือคือก็ต้องแบบสุดฝีมือนะครับเดี๋ยวช่างแถวบ้านกรวดมาเห็นนี่เขาจะจะถามว่าช่างมาจากไหนมาทำให้นี่
อืม
เจ้าของบ้านนี่แบบ ตอบยากเลยเลย
ไอ้แล้วเราจะขึ้นหน้าคนไป ผมติดตัดเหล็ก
เอา ตัดหยางอีกละ
วัดตัดเหล็ก
ตัดเชื่อมเลยบ่
ใช่แล้วค่ะ ไป ไอ้เจ้าเจ้าไอ้นั่นเนี่ยไอ้ไอ้ที่เฮาขีดไว้นั่นน่ะไอ้ ห้อยตะปูนั่นน่ะ เราส้นเลย
เฮ้ยชึบอ่าโดดมึงเตลิดไปฝั่งโน้น <laughs> เจ็บหนักเลยแล้ว
ข้างนั้นค่ะ
<laughs>
ยกลงข้างนั้นก็ออก
ตรงนี้นะ ครับที่เราขีดไว้นั่นแหละครับ
หืม ชนชนชนแบบนี้หรือข้ามไปนู่น
ชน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 
<laughs> เอาคิดว่าแต่ข้ามไปนู่นหนอ
เอายัง ครับ เอ่อห้าเมตรห้าจุดสามไม่ใช่ห้าห้าเมตรสามเซนครึ่ง เอารถมา
ครับเดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้บายบายครับผม
เออการ